ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car Fashion วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของรถถัง Challenger สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังและเทคโนโลยีทางทหารของสหราชอาณาจักร Challenger สอง ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปในสนามรบสมัยใหม่ Challenger สอง เป็นรถถังหลักของกองทัพบกอังกฤษที่ถูกนำมาใช้งานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยมีการปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันสมัยและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่หลากหลาย ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Challenger สอง ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบและการป้องกัน หนึ่งในการอัปเกรดที่สำคัญคือการติดตั้งระบบเกราะเสริมที่ทันสมัย ซึ่งรวมถึงการใช้เกราะเสริมที่ผลิตโดย Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอลเกราะเสริมนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันจากการโจมตีของโดรนและอาวุธต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเกราะแบบ Slate Armor ที่ช่วยลดความเสียหายจากการโจมตีของระเบิดและจรวด ในด้านเทคโนโลยี Challenger สอง ได้รับการติดตั้งระบบกล้องถ่ายภาพความร้อน Catherine Megapixel เอ็ม พี จากเทาซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยหรือในเวลากลางคืน ระบบนี้ช่วยให้ผู้ปฏิบัติการสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Challenger สอง ยังได้รับการปรับปรุงระบบการสะเทือนด้วยการติดตั้งระบบไฮโดรกัสรุ่นที่ สาม ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่ในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ระบบการสะเทือนใหม่นี้ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นและมั่นคงมากยิ่งขึ้น ในด้านการปฏิบัติการ Challenger สอง ได้ถูกนำไปใช้ในภารกิจต่างๆ รวมถึงการสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซีย ในปี สองพันยี่สิบสาม สหราชอาณาจักรได้ส่งมอบรถถัง Challenger สอง จำนวน สิบสี่ คันให้กับยูเครนพร้อมทั้งฝึกอบรมลูกเรือยูเครนในการใช้งานรถถังเหล่านี้ Challenger สอง ได้พิสูจน์ความสามารถในการรบในสนามรบจริง และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลก อย่างไรก็ตามการใช้งานในสนามรบจริงก็เผยให้เห็นถึงความท้าทายที่ต้องเผชิญ ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม มีรายงานว่ารถถัง Challenger สอง ถูกทำลายเป็นครั้งแรกในสนามรบที่ยูเครน เหตุการณ์นี้เน้นย้ำถึงความสำคัญขององค์การพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป ในอนาคต Challenger สอง จะได้รับการอัปเกรดเป็น Challenger สาม ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด การอัปเกรดนี้รวมถึงการติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร จาก Rheinmetall ซึ่งจะเพิ่มความสามารถในการยิงและความแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงและระบบป้องกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ Challenger สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัยและประสบการณ์ในสนามรบจริง การอัปเกรดและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้รถถังนี้ยังคงเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพบกอังกฤษ และเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการปกป้องประเทศและพันธมิตร ขอบคุณที่รับชมช่อง Luxury Car Fashion และติดตามเรื่องราวของ Challenger สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เราหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเข้าใจถึงความสำคัญของเทคโนโลยีทางทหารในยุคปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆในอนาคต